เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกร ในจังหวัดสุรินทร์ ผ่านโครงการผสมเทียมโค โดยชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ให้บริการผสมเทียมโค จำนวน สิบเก้า ตัว และติดตามลูกโคเกิดแล้วถึง สาม ตัว เกษตรกรได้รับประโยชน์ สิบเก้า ครอบครัว ครอบคลุม สิบสอง ตำบล ในพื้นที่อำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ และอำเภอปราสาท ภารกิจนี้ช่วยเสริมสร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิต ผ่านการพัฒนาศักยภาพด้านปศุสัตว์ พร้อมต่อยอดความมั่นคงทางอาหาร แม้ในยามที่มีสถานการณ์ความไม่สงบ ตามแนวชายแดน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
ขอบคุณที่มาผสมเทียมวัวให้ครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยนปค ห้าสี่ ที่มาผสมเทียมให้วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณหัวหน้ามาก ๆ ที่มาผสมเทียมวัวให้ผมครับ
ขอบคุณมากที่มาผสมวัวให้ครับ